สวัสดีครับเด็กๆครูโจ๊กมาแล้ว เป็นไงกันบ้างครับ จากคลิปที่แล้วที่ครูโจ๊กสอนวาดนักบินอวกาศนะครับ มีเด็กๆคนไหนทำได้บ้างไหมเอ่ยนะครับ ก็มีเด็กๆบางคนนะครับ ส่งมาให้ดูเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ก็ว่าแตกต่างจากครูโจ๊กได้หมดเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำก็ลองไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ที่ครูโจ๊กสอนวาดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองฝึกวาดตามนะครับ ส่วนคลิปนี้มาแล้วนะครับครูโจ๊กก็ได้ไอเดียจากครั้งที่แล้วที่ครูโจ๊กวาดนักบินอวกาศลอยอยู่บนอวกาศนะครับ ถ้าใครสังเกตจะมีตัวเล็กๆตัวหนึ่งอยู่ข้างๆนะครับ TikTok จำได้ไหม ครูโจ๊กมาสอนวาดสัตว์ประหลาดน่ารักนะครับ วันนี้ ก็ได้ไอเดียจากครั้งที่แล้วดูแล้วน่าสนใจดีนะครับสัตว์ประหลาดจะเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ อิสระแล้วเราก็เติมลูกตาเติมปากเติมเขาอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครูโจ๊กจะมาสอนวาดแบบง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนไปเตรียมอุปกรณ์เหมือนเดิม กระดาษ A4 ดินสอ ยางลบ สีไม้ สีเมจิกนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับครูโจ๊กจะเริ่มจากรูปทรงง่ายๆ เป็นเหมือนเส้นโค้งวงรีก่อนไปดูกันนะครับ วิธีการ นะครับ ให้ทุกคนวาดเส้นโค้งเด็กๆลองวาดเป็นเส้นโค้งนะครับใหญ่ๆเลยลองดูแบบนี้ 1 2 3ปึ๊บ เป็นเส้นโค้ง คล้ายๆเหมือนเกือบจะเป็นวงรีละ แล้วก็หยุดไว้ก่อนประมาณนี้ นะครับเป็นเส้นโค้งประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ให้โค้งต่อมาเชื่อมกันนะครับ โดยวิธีการแบบนี้ ให้โค้งขึ้นไปเป็นเหมือนเนินเขาอย่างเงี้ยปึ๊บแล้วก็โค้งลงมา ชนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเราก็จะได้รูปทรง ประมาณนี้คล้ายๆฟันเหมือนกันเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเติมลูกตาเป็นวงกลมปึ๊บแบบนี้ ทำทั้งสองข้างเลย ปึ๊บ สัตว์ประหลาดครูโจ๊กอาจจะไม่ได้มีแค่สองนะครูโจ๊กขอเพิ่มอีกตาหนึ่งแล้วกัน เป็นสามตาไปเลย ปึ๊บ ใครจะมีตาเดียวก็ได้ใหญ่ๆเลย หรือจะมีสามตาสี่ตาได้หมดนะครับสัตว์ประหลาดจะเป็นอะไรก็ได้เนาะจะเป็นปากครูโจ๊กให้เป็นปากวงรีแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็มีฟันหน่อย นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วก็เติมแขน แขนก็เป็นเส้นโค้งประมาณนี้ เหมือนสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยปึ๊บโค้งอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันคุณต้องทำตรงนี้ ปึ๊บนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวกูจะขอเติมเขาแล้วกันนี่สัตว์ประหลาดกูจะมีเขาหน่อยเป็นสามเหลี่ยมด้านบน แล้วเพิ่มเป็นอีก ด้านซ้ายด้านขวาด้วย มีเขาสามอันเลยสามเหลี่ยมมนๆนะครับประมาณนี้ ก็ง่ายๆสัตว์ประหลาดกูโจ๊กก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลงสีกันใครจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับหรือใครจะวาดรูปทรงอื่นก็ได้จะเป็นวงกลม เป็นวงรีเป็นสี่เหลี่ยมอะไรได้หมดเพราะสัตว์ประหลาดอิสระนะครับโอเคต่อไปครูโจ๊กระบายสีแดงแล้วกัน ครูโจ๊กจะล้อมดวงตาไว้ก่อน ให้เหมือนตรงนี้มีตาขาวนิดนึงก่อนจะถึงตาดำนะครับปึ๊บล้อมไว้ ประมาณนี้ทั้งสามตาเลยฟืด ประมาณนี้ ตานี้ด้วยฟืด ประมาณนี้ เพื่อว่าจะได้ให้มีตาขาวก่อนถึงตาดำแล้วเราก็ระบายสีแดงให้ทั่วเลย นะครับลองดูค่อยๆระบายนะครับช้าๆไป เดี๋ยวขอเปลี่ยนแท่งก่อนมาสีแดง ค่อยๆระบายไปนะครับ จนเต็มเป็นตัวสีแดง ช้าๆจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับเป็นสีเขียวสีม่วง สีเหลืองสีชมพูสีส้มได้หมดเลย ก็ค่อยๆระบายไป ไอ้ที่เรากั้นตาขาวไว้เราก็อย่าระบายเข้าไปโดนนะครับประมาณนี้ ปืด เดี๋ยวคุณโจ้อาจจะขอทำแค่ครึ่งตัวก่อน ประมาณนี้แบ่งไว้ ก็ระบาย หรือว่าใครมีไอเดียก็ทำเป็นด้านหนึ่งสีหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งสีหนึ่งก็ได้นะครับลองดูนะครับระบายไปเลย ปึ๊บ ทำทีละครึ่งก่อน ปึ๊บ ระบายปึ๊บค่อยๆนะครับช้าๆระบายให้เต็มอย่าให้เห็นสีขาวเยอะนะครับระบายให้ทั่วๆเลย ประมาณนี้ปึ๊บ ปืดช้าๆลงมาระบายถ้าใครใช้สีเมจิกก็ขีดเป็นเลขหนึ่งเหมือนที่ครูโจ๊กเคยทำให้ดูทุกครั้งนะครับ ประมาณนี้ปืด ปากก็เป็นสีแดงด้วยปืดเป็นลิ้นสีแดง ปืด ประมาณนี้ปืด ก็ระบายทั่วๆช้าๆค่อยๆระบายไปนะครับ ปืดในส่วนเท้าเดี๋ยวครูโจ๊กให้เป็นเท้าสีขาวหน่อยเดี๋ยวเราเว้นไว้นะครับ แล้วก็ระบายสีแดงไปปื๊บ ช้าๆค่อยๆระบายไป ปึ๊บระบายทั่วๆเลย ไม่ต้องรีบเหมือนครูโจ๊กนะครับนี่ครูโจ๊กทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าเราระบายสีแดงตรงนี้เข้าไปให้เต็มเลย เด็กๆก็ทำช้าๆทำสวยๆค่อยๆทำนะครับ ปึ๊บก็ค่อยๆขีดลงมาปึ๊บ เป็นสีแดงให้ทั่วๆเลยปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ก็ระบายไปให้เต็มอีกฝั่งนึงจะเป็นอีกสีหนึ่งก็ได้นะครับลองดูนะ ครูโจ๊กไม่ได้ห้ามนะครับ ลองดูทำได้หมดเลย ใครมีไอเดียอะไรจะทำสัตว์ประหลาดสีอะไรได้หมดเลยนะครับปึ๊บ ลองดูได้เลย ไประบายต่อ ปึ๊บคุณโจ๊กใกล้เสร็จแล้วนะตัวสีแดง สัตว์ประหลาดตัวสีแดง มาแล้วตัวสีแดง ปึ๊บ ตรงแขนก็เหมือนกันนะคุณโจ๊กจะเว้นตรงมือให้เป็นสีขาว เส้นโค้งกั้นไว้แล้วก็ระบาย ที่เหลือเป็นสีแดงตรงนี้ ทำสองข้างเหมือนกันเลยก็ได้ หรือข้างนึงจะเป็นอีกสีหนึ่งก็ได้ แล้วแต่นะครับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งมีสองสีเลยยังได้เลยนะครับ ประมาณนี้ หรือใครอยากให้น่ารักเราก็เติมแก้มสีชมพูก็ได้สมมุติอีกด้านหนึ่งคุณจะไม่ได้ทำคุณจะระบายแก้มกับเป็นสีชมพู แล้วก็ระบายไปปึ๊บ เพิ่มความน่ารักให้สัตว์ประหลาดเราก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นเขา คุณจะระบายสลับสีแล้วกัน ขอเป็นสีเหลืองกับสีส้มแล้วกันนะสองสีนี้ก็ได้ เป็นสีเหลืองแบ่งกันไว้ปื้อเป็นแถบแล้วก็ระบาย สีเหลือง เขานี้เหมือนกันนะเหลืองกับส้มสลับกันนะครับปื้อ หรือใครจะเป็นสีอะไรก็ได้นะ ตามไอเดียเลยตามจินตนาการเลยนะครับปื้อ แล้วก็สีส้มคุณต้องเพิ่มแถบอีกแถบหนึ่งตรงกลางเป็นสีส้มปื้อ เป็นเขาสลับสี ก็ดูสดใสดีนะครับ มีหลายๆสีมีสีสันสัตว์ประหลาดหลายสีอะไรอย่างนี้นะครับ ได้หมดเลย ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ ต่อไปลูกตาลูกตาดำคุณโจ๊กก็มีไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ มีวงกลมซ้อนอีกอันหนึ่งเล็กๆ ประมาณตำแหน่งนี้ ทั้ง3อันเลย นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ค่อยระบาย ถมสีดำลงไปตรงลูกตาดำ นี่ค่อยๆระบายไป ปึ๊บ ประมาณนี้ นะครับ ตาที่หนึ่งตาที่สองใครจะมี4ตา5ตาได้หมดเลยนะครับ ลองดูนะครับ หาตำแหน่งวางลูกตา เป็นวงกลมคร่าวๆก่อน นะ แล้วเราก็ค่อยระบายสี วาดให้เสร็จก่อนแล้วก็ระบายสี ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ ก็ได้ตาสัตว์ประหลาดปิ้งปิ้งปิ้งแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ของครูโจ๊กก็เป็นสัตว์ประหลาด เป็นรูปทรงง่ายๆ เป็นเส้นโค้งคล้ายๆเกือบวงรีแล้วก็ทำเป็นขาเป็นโค้งแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็เว้นตรงปลาย แขนกับปลายขาให้เป็นสีขาว แล้วก็มีเขาเป็นสีสีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูโจ๊กมีภาพสำเร็จให้ดู ปิ้ง มาแล้ว นี่ของครูโจ๊ก เห็นไหมครับ นะครูโจ๊กก็วาดเป็นเส้นโค้งก่อน เหมือนที่สอนเมื่อสักครู่นะครับปึ๊บ แล้วก็โค้งมาเป็นขา แล้วก็โค้งขึ้นไป แล้วก็เติมแขนทั้งสองข้างนะครับ เติมเขาสามเขา แล้วก็มีลูกตาสามตา มีปากนะครับ อันนี้ครูโจ๊กให้เป็นปากสีม่วงเลย ให้มันดูลึกๆนะครับ เขาก็เป็นเหลืองกับเขียวสลับกัน ถ้าสังเกตนะครับครูโจ๊กมีแอบมี detail ครูโจ๊กก็ปากกาสีขาวนะครับ ขีดเป็นขน เหมือนที่เคยสอนทำขนสัตว์นะครับ ถ้าใครจำได้นะ เป็นขนหมีขนกระต่ายตอนนั้นนะครับ ครูโจ๊กก็ได้ไอเดียเอามาทำกับตัวนี้ แล้วก็แต้มไปเหมือนสายฝนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต้มเป็นเส้นประต่อกัน ประมาณนี้ หรือถ้าใครมีไอเดียอื่น ถ้าไม่ใช่รูปทรงนี้เป็นอะไรได้บ้าง ครูโจ๊กมีอีกนี่ทำอีก6แบบเลยนะครับ ตัวแรกสีเหลืองนี่เห็นไหมครูโจ๊กก็ทำเป็นเส้นโค้งเหมือนกันแต่มี3ขาครูโจ๊กก็โค้งปึ๊บปึ๊บก็มี3ตานะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบ ซาลาเปา เป็นสัตว์ประหลาดซาลาเปาก็ได้แต่มีหลายตาเลยไหมมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตาเลยมั้งเนี่ย นะครับ แล้วก็มีปากเล็กๆเป็นสระอีคว่ำ ส่วนตัวนี้เป็นวงกลมแต่มีตาเพิ่มออกมาข้างนอก แล้วก็มีตาเล็กๆมีปากใหญ่เลยอันนี้มีฟันล้อมรอบเลยโอ้โหอยากเลยสามเหลี่ยม อันนี้เป็นรูปทรงวงกลมกันแต่เหมือนแบบ โดนหั่นไปแล้วเนี่ย วงกลมโดนเหมือนหั่นพิซซ่าไปเลยหายไปปึ๊บแล้วคุณโจก็เติมอารมณ์เหมือนพระอาทิตย์เลยมีหนามแหลมๆแล้วมีลูกตา นะครับอันนี้ก็เป็นรูปทรงอิสระเป็นเม็ดถั่วอย่างนี้ก็ได้แล้วก็มีเขามีแขน ส่วนตัวนี้เป็นวงรี เห็นไหมแล้วก็มีปาก เด็กๆก็ใส่สีสันได้หมดเลยนะครับจะเป็นสีอะไรก็ได้ไม่ต้องทำเหมือนครูโจ๊กก็ได้นะครับ ลองให้ดูสองแบบ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับถ้าใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับส่งมาให้ครูโจ๊กดูเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูโจ๊กด้วยนะครับหรือกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่นะครับ โอเคก็อย่าลืมเหมือนเดิมสู้ๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงโควิดนี้นะครับ โอเคสู้ๆเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งให้ครูโจ๊กดูนะ นี่ ถ้าใครอยากให้ครูโจ๊กสอนวาดอะไรก็ส่งมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูโจ๊กดูนะครับ โอเค ไปก่อนนะเด็กๆสู้ๆนะทำเสร็จแล้วส่งมาให้ดูนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย